สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมพามาดูเจ้าหนู BMW Isetta 300 ปี 1957 สภาพตอนแรกเนี่ยบอกตรงๆเลยว่านึกว่าขุดมาจากยุคไดโนเสาร์เลยครับ ฝุ่นหนาเตอะจนเกือบจะปลูกผักบนหลังคารถได้แล้วมั้งเนี่ย มาครับ เริ่มจากปัดฝุ่นที่ตราโลโก้ก่อนเลย โอ้โห ความเก๋เขายังอยู่นะเนี่ย จัดการฉีดน้ำแรงดันสูงไล่คราบสกปรกกับพวกใยแมงมุมออกไปให้หมด สภาพน้องเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาสักครึ่งศตวรรษได้เลยนะเนี่ย พอเปิดฝาเครื่องมาถึงกับผงะครับ สนิมที่เห็นเนี่ยผมว่ามันน่าจะกินจนอิ่มแปร่ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ เราจับเครื่องขัดมาไถสีเก่าและสนิมออกให้หมด ขัดจนเห็นเนื้อเหล็กวาววับแบบนี้แหละครับที่ต้องการ รอยบุบเล็กๆ น้อยๆ ตามส่วนโค้ง เราก็ต้องค่อยๆ เคาะคืนทรงอย่างประณีตที่สุด ระหว่างที่ผมกำลังลงมือหนักๆ แบบนี้ ถ้าใครชอบดูงานชุบชีวิตรถเก่าแบบมันๆ อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีแรงขัดสนิมในคันต่อๆ ไป เอาล่ะ ลงสีรองพื้นเสร็จ ก็ถึงเวลาของนางเอกของเราแล้วครับ สี Mint Green สุดละมุนพ่นลงไปให้ทั่ว พอสีแห้งปุ๊บก็ลงเครื่องขัดเงาต่อทันที ขัดให้วิ้งวับจนใช้แทนกระจกสองหน้าได้เลย ส่วนพวกโครเมียมที่เคยหมอง ผมขัดจนเงาวับสะท้อนแสงแสบตาไปเลยครับ มาดูงานภายในกันบ้าง ขัดพวงมาลัยให้ขาวจั๊วะเหมือนใหม่ หุ้มเบาะลายตารางสุดคลาสสิกเข้าไป พร้อมติดตั้งหลังคาผ้าใบและไฟหน้าที่ใสปิ๊ง สุดท้าย ยกเครื่องยนต์ที่ล้างทำความสะอาดจนกริบวางกลางเก้าที่ ต่อสายไฟ เช็ดเก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุมด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ และนี่คือผลลัพธ์ครับ จากรถร้างก้อนเหล็กขึ้นสนิมในโรงนา กลายเป็น BMW Isetta สีเขียวมิ้นท์ที่สวยสมบูรณ์แบบ พร้อมออกไปเฉิดฉายรับแสงแดดแล้ว เห็นแล้วมันใจฟูจริง ๆ ครับเพื่อนๆ